สิ่งที่ควรจะรู้และการเตรียมตัวข้ามแพทไป FC Mobile 26 ให้เสียงภาษาไทยโดย ZaThekoGaming สวัสดีพี่ๆน้องๆชาว FC Mobile ทุกๆท่านนะครับผมวันนี้ก็จะมานะครับเสนอความรู้ที่คิดว่าน่าจะเชื่อถือได้นะครับ เลยจะเอามาบอกนะครับในนี้ก็กดติดตามนะครับกด save คลิปนะครับไว้นะครับถ้ามีข้อมูลใหม่ๆมานะครับจะอัปเดตให้ดูทันทีเลยนะครับหรือจะมาดูใน stream ก็ได้นะครับผมพี่ stream ทุกวันนะครับตอนเย็นๆมืดๆนะครับอันดับแรกเลยนะครับตลาดนะครับผมตอนนี้นะครับใครที่มีตัวขายได้เยอะๆนะครับหรือมีตัวขายได้หรือกำลังจะซื้อนะครับพี่อยากจะบอกว่านะครับอาจจะเบรกไว้ก่อนนะครับหรือถ้ามีแล้วมันลงแล้วขาดทุนเยอะก็เล่นไปก่อนนะครับเพราะว่าความเสี่ยงของตัวขายได้นะตอนนี้นะครับถือว่าเสี่ยงมากๆนะครับเนื่องจากว่านะครับภาคใหม่นะครับจะมีการขึ้นภาษีนะครับผม 30% นะครับอาจจะทำให้ตัวนั้นขึ้นหรือลงยับยับได้เลยนะครับโดยเฉพาะพวกตัวนี้นะครับตัวภาคนี้เก่าๆนะครับผมก็พยายาม save ไว้นะครับเก็บเป็น M ไว้ดีที่สุดนะครับผมอีกเรื่องนึงนะครับมัชเชลโนนะครับผมมัชเชลโนที่เรารู้กันนะครับ patch ใหม่นะครับจะเปลี่ยนเป็นแต้มแล้วนะครับผมใช้มัชเชลโนไม่ได้แล้วนะครับแต่ก็อย่าตกใจไปนะครับผมมัชเชลโนนะครับสามารถเอาไปแลกเป็นแต้มได้นะครับผม100แต้มต่อ1ตัวนะครับข้อดีของการแลกแบบนี้นะครับคือตัวที่ OVR น้อยนะครับจะใช้แลกแต้มน้อยมากนะครับใช้แต้มน้อยเท่ากับว่าใช้มัชเชน้อยไปด้วยนะครับใครที่มีเยอะๆนะครับไม่ต้องไปทำลายทิ้งนะครับไม่ต้องไปสรรหาใช้นะครับมันเก็บไปใช้แลกแต้มภาคใหม่ได้นะครับผมความคุ้มค่าที่บอกนะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับกุลิต90นะครับถ้าเราตี patch นี้นะตอนนี้นะครับจะใช้มัชเชทั้งหมดนะครับ19ตัวในการดันขึ้นส้มนะครับผม แต่ถ้า patch ใหม่นะครับจะใช้เพียงแค่900แต้มเท่านั้นนะครับเท่ากับว่าประหยัดมัชเชไป10ตัวนะครับก็เป็นข้อดีนะครับสำหรับคนที่จะตีตัวเก่าๆเล่นนะครับส่วนตัวใหม่ๆก็ใช้มัชเชตามนี้เลยครับเดี๋ยวพี่จะขึ้นไว้หน้าจอให้นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปใหม่ต่อไปด้วยนะครับสวัสดีครับ